จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกท่าน มื้อนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมถั่วขอที่บ้านสวนโคกหนองนาเด้อจ้า อยู่บ้านสวนโคกหนองนาก็ได้ปลูกถั่วขอไว้อะจ้า มื้อนี้ติ๊กสิพามาเบิ่งสถานที่ที่ติ๊กปลูกเนาะจ้า นี่เด้อจ้า สถานที่ที่ติ๊กปลูกก็เป็นริมรั้วเนาะจ้า นี่คือถั่วขอเด้อจ้า นี่ ที่เป็นพุ่มๆ นี่จ้า ก็เป็นลักษณะการปลูกถั่วขอเนาะจ้า เขาก็สิมีลักษณะเป็นไม้เลื่อยเนาะจ้า เขาก็สิเลื่อยตามพุ่มเลยจ้า ตามรั้วนะจ้า เชิญทุกท่านมารับชมได้เลยเด้อจ้า จ้า นี่เด้อจ้า นี่ดอกของถั่วเด้อจ้า นี่คือดอกของถั่วขอจ้า ดอกกะสิเป็นสีขาวๆ สีเลยจ้า แล้วก็ลงมานี่กะจ้า เป็นดอกเนาะจ้า นี่ข้างนี้จ้า จ้า ดอกของถั่วขอเนาะจ้า นี่จ้า จ้า นี่ฝั่งนี้ก็มีเด้อจ้า หลายหลายแล้วจ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่ ข้างในนี่จ้า นี่ เต็มเลยจ้า ออกหลายเลยจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ นี่ ออกหลายเลยจ้า เป็นพุ่มเป็นพวงนะจ้า นี่นะจ้า น่าสิพอเก็บไปต้มแล้วแหละจ้า จ้า นี่เด้อเพื่อนๆ หลายอยู่จ้า หลาย หลายแฮงเลยจ้านี่ จ้า นี่เด้อจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่ง เนี่ยจ้า อันนี้เป็นฝักที่ยังบ่ทันแก่เนาะจ้า มันสิมีลักษณะเป็นบ่ทันอ้วนเท่าใดอะจ้า เป็นแบนๆ เนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้กันนี่เนาะจ้า ฝั่งนี้กะยังบ่ทันแก่เต็มที่เลยอะจ้า ฝักเขาก็สิเป็นจั่งซี้เนาะจ้า พวงหนึ่งก็สิมีอยู่หลายฝักเลยอะจ้า มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ออกหลายแฮงเลยจ้า นี่เด้อจ้า นี่จ้า หลายเลยจ้า นี่ นี่จ้าเพื่อนๆ นี่จ้า จ้า มาเบิ่งทางนี้เนาะจ้า เนี่ยจ้า จ้า มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะจ้า เดี๋ยวติ๊กสิแหวกไอ้ใบออกก่อนเนาะจ้า จั่งสิเห็นเนาะจ้า นี่จ้า เพื่อนๆ หลายแฮงจ้า ลูกก็งามงามเนาะจ้า นี่จ้า ฝักนี่ พวงนี่ก็สิใหญ่หลายหลายฝักเลยอะจ้า ถั่วขอนี่เห็นว่านำไปต้มสุก ไปต้มเป็นถั่วเหมือนถั่วทั่วไปนะจ้า ไปต้มทั้งฝักจั่งซี้เลยจ้า เวลานำมากินก็สิมีรสชาติมันนะจ้า เป็นพืชตระกูลถั่วเนาะจ้า เห็นเขาว่ามันก็สิอร่อยมันแซ่บดีอะจ้า จ้า ฝักนี่ก็น่าสิแก่ น่าสินำไปต้มได้แล้วจ้าเพื่อนๆ ลำฝักเขาก็อ้วนเต็มที่แล้วจ้า เดี๋ยวติ๊กสิพามาเบิ่งลักษณะใบของถั่วขอเนาะจ้า นี่เด้อจ้าเพื่อนๆ ใบของถั่วขอก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้อะจ้า ถั่วขอก็เป็นพืชตระกูลถั่วเนาะจ้า ก็สิมี เนี่ยจ้า เป็น เขาเอิ้นว่าสิเป็นไม้เลื้อยเนาะจ้า เป็นเครือเลื้อยยาวลงมาซี้อะจ้า จ้า สิเลื้อยไปจั่งซี้เลยเนาะจ้า สิเลื้อยตามกับไอ้กิ่งไม้กับเหล็กกับหยังจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เลยอะจ้า เนี่ยจ้า เขาสิเป็นไม้เลื้อยซี้เนาะจ้านี่ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะจ้า มื้อนี้ติ๊กกะขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า